สวัสดีครับ เอ่อเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เอง มีข่าวใหญ่ที่ผมว่าน่าจับตามากๆเลยนะครับ คือเรื่องที่สภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมชบ้านเราเนี่ย ไปยื่นฟ้องผู้นำระดับสูงสุดของกัมพูชาเลย
ทั้งสมเด็จฮุนเซนแล้วก็นายกฮุนมาเนตเลยนะคะ
ใช่ครับ ฟ้องต่อศาลไทยโดยตรงเลย
แต่การฟ้องร้องครั้งนี้
อืม
มันไม่ได้อยู่ดีๆ ก็เกิดขึ้นนะคะ มันมีที่มาที่ไปจากเหตุปะทะรุนแรงที่ชายแดนเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเรื่องราวมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะเลยค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันหมายความว่าเรื่องราวที่เห็นในข่าววันนี้ มีรากที่ลึกกว่าที่เราคิด งั้นวันนี้เรามาค่อยๆ แกะรอยกันดีกว่าครับว่า จากจุดเริ่มต้นจริง ๆ เนี่ย มันบานปลายมาถึงการเปิดศึกในศาลได้ยังไง
อืม
เราจะย้อนดูเหตุการณ์จากมุมมองของฝ่ายไทยในตอนนั้น ตามข้อมูลจากหลายสำนักข่าวเลย ทั้ง Daily News ไทยรัฐ แล้วไปดูว่าฝ่ายกัมพูชาตอบโต้อย่างไร ก่อนจะเจาะลึกไปที่ปมใหญ่ที่สุด นั่นก็คือความท้าทายทางกฎหมายระหว่างประเทศ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะหลักการที่เรียกว่า ความคุ้มกันแห่งรัฐ หรือ state immunity ซึ่งเป็นกำแพงที่สูงมากในการฟ้องร้องผู้นำต่างชาติ และนี่คือหัวใจสำคัญของการเจาะลึกของเราในวันนี้เลยค่ะ ว่าการเคลื่อนไหวของไทยครั้งนี้ เป็นแค่การแสดงท่าทีเชิงสัญลักษณ์ หรือว่าจะหวังผลทางกฎหมายได้จริง ๆ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดต้นตอของเรื่องเลยดีกว่าครับ จากข้อมูลคำชี้แจงของคุณภูมิธรรมเวชชัยที่ Daily News นำมาเปิดเผยทำให้เราเห็นภาพจากฝั่งรัฐบาลเพื่อไทยในตอนนั้น เขาบอกว่าชนวนเหตุจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องเขตแดน
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องดินแดนเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ แต่มาจากการที่รัฐบาลไทยตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เอาจริงเอาจังกับการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ยาเสพติด แล้วก็มีการใช้มาตรการที่ค่อนข้างแรง อย่างการตัดไฟฟ้า ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามแนวชายแดน
ซึ่งมาตรการพวกนี้มันไม่ได้กระทบแค่ในฝั่งไทยแน่ ๆ
ใช่ครับ
แต่มันลามไปกระทบเครือข่ายในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วย โดยเฉพาะกัมพูชา ซึ่งก็เป็นที่รู้กันว่ามีฐานปฏิบัติการของกลุ่มทุนสีเทาเหล่านี้อยู่เยอะมาก การกระทำของไทยเลยถูกมองว่าเป็นการเข้าไปกระทบผลประโยชน์มหาศาลของกลุ่มคนที่มีอิทธิพลในฝั่งนั้นเลย
แต่มันน่าแปลกนะครับ แค่การปราบปรามอาชญากรรม ทำไมถึงบานปลายเป็นเหตุยิงกันตามชายแดนได้ขนาดนี้ ในบทความมีนัยอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังไหมครับ ว่าทำไมปฏิกิริยาถึงรุนแรงขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือในแหล่งข้อมูลไม่ได้ระบุตรงๆ แต่เราพอจะประติดประต่อได้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่มันคือเรื่องของเขตอิทธิพล และผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวพันกับคนระดับสูง การที่ไทยเข้าไปจัดการอย่างจริงจัง อาจถูกตีความว่าเป็นการท้าทายอำนาจ หรือกระทบเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของใครบางคนในฝั่งนั้น มันเลยกลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและอำนาจอธิปไตยไปโดยปริยายนะคะ สถานการณ์เลยถูกทำให้ร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วลำดับเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อครับจากจุดนั้น
มันเริ่มจากเหตุการณ์เล็กๆก่อนค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด มีเหตุเพลิงไหม้ที่ศาลาตรีมุข ซึ่งฝ่ายไทยมองว่าไม่ใช่เรื่องปกติ แต่เป็นสัญญาณกระทบความมั่นคง
อืม
จากนั้นในเดือนพฤษภาคมทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้น เมื่อไทยเปลี่ยนรูปแบบการฝึกซ้อมรบประจำปี
อ๋อ ที่ย้ายจากในค่ายมาซ้อมที่พื้นที่จริง
ใช่ค่ะ ย้ายมาซ้อมในพื้นที่จริงตลอดแนวชายแดนเลย แล้วก็เกิดการปะทะกันครั้งแรกที่ช่องบก ซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าจากจุดเล็กๆ มันค่อยๆ ถูกทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ทั้งการปรับการซ้อมรบ ทั้งการตอบโต้ ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์นี่เป็นการตอบโต้ที่สมเหตุสมผล หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังเล่นใหญ่เกินกว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าหรือเปล่าครับ
ก็มองได้ทั้งสองมุมนะคะ ฝ่ายไทยอาจจะมองว่านี่คือการส่งสัญญาณเตือนว่าเราเอาจริงเรื่องความมั่นคง และจะไม่ยอมให้ใครใช้พื้นที่ชายแดนทำผิดกฎหมาย ส่วนฝ่ายกัมพูชาก็อาจจะมองว่าไทยกำลังใช้กำลังทหารข่มขู่
ครับ
แต่ไม่ว่าใครจะเริ่มก่อน ผลคือสถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นมาก ถึงแม้จะมีการเจรจาในเดือนมิถุนายน จนกัมพูชายอมถอนทหารออกจากพื้นที่ทับซ้อนได้สำเร็จ แต่บรรยากาศมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
แล้วมันก็กลับมาระเบิดอีกครั้งในเดือนกรกฎาคม
ใช่ค่ะ จุดเปลี่ยนคือทหารไทยไปเหยียบกับระเบิด หลังจากนั้นข้อมูลจากฝั่งไทยระบุชัดเจนว่า ฝ่ายกัมพูชาเป็นคนเปิดฉากยิงใส่ที่มั่นของไทยก่อน ที่บริเวณปราสาทตาเมินทม จังหวัดสุรินทร์
อืม
จากนั้นไฟสงครามก็ลามไปทั่วแนวชายแดน ทั้งที่ศรีสะเกษและอุบลราชธานี กลายเป็นการปะทะเต็มรูปแบบเลย
ในแหล่งข้อมูลจาก Daily News นี่ลงรายละเอียดไว้ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับ บอกว่ากัมพูชาใช้ทั้งปืนใหญ่และอาวุธหนักยิงถล่มเข้ามาในเขตไทยแบบไม่เลือกเป้าหมาย
อืม มีพลเรือนเสียชีวิตด้วย
ใช่ครับ โรงพยาบาลปั๊มน้ำมันเสียหายหนัก จนต้องอพยพคนเป็นแสน
และนั่นคือจุดที่ทำให้รัฐบาลไทยในขณะนั้น ตัดสินใจใช้ปฏิบัติการตอบโต้ทางทหารที่เรียกว่าเด็ดขาด มีการอนุมัติให้กองทัพอากาศส่ง เอฟ สิบหก และกริปเปนเข้าไปโจมตีเป้าหมายทางทหารในฝั่งกัมพูชา
ซึ่งฝ่ายไทยย้ำตลอดว่าเป็นการโจมตีอย่างระมัดระวัง
ใช่ค่ะ เพื่อเลี่ยงพลเรือน ขณะที่กองทัพเรือก็เข้าคุมเชิงบริเวณปากอ่าวแถวเกาะกูด เพื่อป้องกันเหตุแทรกซ้อน
ผลลัพธ์ของการตอบโต้ครั้งนั้นเป็นยังไงครับ
ข้อมูลระบุว่ากองทัพไทยสามารถยึดและควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญคืนมาได้ สิบเอ็ด จุด ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะยอมตกลงหยุดยิงในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ซึ่งคุณภูมิธรรมสรุปหลักการของรัฐบาลเพื่อไทยตอนนั้นไว้ สาม ข้อที่น่าสนใจมาก
ครับ มีอะไรบ้างครับ
คือ หนึ่ง ไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้ว สอง ใช้การทูตแบบโลกล้อมกัมพูชา เพื่อสร้างความชอบธรรมในเวทีโลก และ สาม คือยึดหลักสันติวิธี แต่ก็พร้อมตอบโต้ทางทหารอย่างเหมาะสมเพื่อลดความสูญเสีย
ยุทธศาสตร์โลกล้อมกัมพูชานี่ในทางปฏิบัติมันคือการทำอะไรบ้างครับ
ก็คือการใช้ช่องทางการทูตทั้งหมดที่มีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชี้แจงต่อทูตนุทูตในไทย การส่งผู้แทนไปอธิบายสถานการณ์ในเวทีสหประชาชาติหรือในกรอบอาเซียน
อ๋อ
เพื่อชิงความได้เปรียบในแง่ของข้อมูล และสร้างภาพลักษณ์ว่าไทยเป็นฝ่ายถูกกระทำและจำเป็นต้องป้องกันตัวเอง เป็นการสู้กันในสงครามข่าวสารและการเมืองระหว่างประเทศไปพร้อม ๆ กับการสู้รบบนภาคพื้นดินเลย
เข้าใจแล้วครับ พอภาพของสมรภูมิรบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชัดเจนขึ้น เราก็จะเห็นที่มาที่ไปของการเปิดศึกรอบใหม่ในศาลเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ตามข้อมูลจากไทย พี บี เอส และแนวหน้า เลขาธิการสมช ไปยื่นฟ้องนายกฮุนมาเนตและสมเด็จฮุนเซนที่ศาลจังหวัดสุรินทร์เลย โดยระบุว่าทั้งคู่คือผู้สั่งการ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของการฟ้องร้องครั้งนี้ชัดเจนมาก แบ่งเป็นสองส่วนหลักๆ คือคดีอาญากับคดีแพ่ง
ครับ
ในทางอาญาเนี่ย เป้าหมายสูงสุดคือการให้ศาลไทยออกหมายจับ ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จก็จะใช้เป็นหลักฐานไปยื่นขอให้ตำรวจสากลออกหมายแดง
Interpol Red Notice
ใช่ค่ะ
ซึ่งหมายแดงนี่มีผลยังไงนะครับ
มันคือการแจ้งเตือนไปยังตำรวจทั่วโลกที่เป็นสมาชิกอินเตอร์โพลให้ช่วยกันสอดส่องและจับกลุ่มบุคคลตามหมาย ถ้าทำได้สำเร็จนะคะ มันจะจำกัดการเดินทางไปต่างประเทศของผู้นำกัมพูชาอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ถือเป็นการสร้างแรงกดดันทางการเมืองในระดับโลก
แล้วในส่วนของคดีแพ่งล่ะครับ
ส่วนคดีแพ่งก็ตรงไปตรงมาค่ะ คือต้องการเรียกร้องค่าเสียหายให้กับประชาชนและหน่วยงานรัฐของไทยที่ได้รับผลกระทบ ถ้าชนะคดีก็จะสามารถไปยึดหรืออายัดทรัพย์สินใด ๆ ก็ตาม ที่ผู้นำกัมพูชามีอยู่ในประเทศไทย เอามาขายทอดตลาดเพื่อชดใช้ได้
แน่นอนว่าฝั่งกัมพูชาก็ต้องมีปฏิกิริยาตอบกลับมาอย่างรุนแรงเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ สำนักข่าว สาม plus รายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศกัมพูชายื่นหนังสือประท้วงไทยอย่างเป็นทางการทันทีเลย เขามองว่าการกระทำของไทยนี่เป็นปรปักษ์อย่างยิ่ง ทำลายความพยายามที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ แล้วก็ขัดต่อกฎบัตรอาเซียน ที่เน้นการแก้ไขปัญหาอย่างสันติ
แล้วเรื่องตัวเลขความเสียหายมุมมองของเขาก็ต่างกับเราลิบลับเลยใช่ไหมครับ
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ กัมพูชาอ้างว่าฝ่ายเขามีพลเรือนเสียชีวิตกว่า สามสิบ คน บาดเจ็บเกือบ หนึ่งร้อย คน บ้านเรือน โรงเรียน โรงพยาบาลเสียหายยับเยินเหมือนกัน
โห
และที่สำคัญเขายังกล่าวหาว่า จนถึงทุกวันนี้กองทัพไทยยังคงยึดครองพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์อยู่อย่างน้อย สิบสี่ จุดใน สี่ จังหวัดชายแดนอยู่เลย
โห นี่มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็มีเรื่องเล่า มีตัวเลข มีข้อมูล ในมุมของตัวเองที่สวนทางกันโดยสิ้นเชิง
นี่คือธรรมชาติของความขัดแย้งระหว่างประเทศเลยค่ะ แต่ละฝ่ายจะสร้าง narrative หรือเรื่องเล่าของตัวเองขึ้นมา เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตนเอง แล้วก็เพื่อปลุกกระแสชาตินิยมในประเทศ ซึ่งทำให้การหาข้อเท็จจริงที่เป็นกลางจริง ๆทำได้ยากมาก
ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับว่า การฟ้องผู้นำประเทศอื่นในศาลเราแบบนี้ ในทางปฏิบัติแล้ว มันมีโอกาสสำเร็จแค่ไหนกัน
และนั่นคือจุดที่เราต้องมาเจอกับกำแพงขนาดใหญ่ที่เรียกว่า เอกสิทธิ์และความคุ้มกันแห่งรัฐ หรือ State Immunity ค่ะ ในบทสัมภาษณ์ ดรภัทรพงษ์แสงไกลในไทยรัฐออนไลน์เขาก็ชี้ไปที่อุปสรรคข้อนี้เป็นหลักเลย
หลักการนี้มันคืออะไรครับ ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อย
ค่ะ ถ้าอิงตามเอกสารวิชาการนะคะ หลักความคุ้มกันของประมุขแห่งรัฐหรือ Head of State Immunity เนี่ย เป็นหลักกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศที่ยอมรับกันทั่วโลก ว่าประมุขของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐจะได้รับความคุ้มกันไม่ถูกนำตัวขึ้นพิจารณาคดีในศาลของรัฐอื่น
สำหรับการกระทำที่ทำในหน้าที่
ใช่ค่ะสำหรับการกระทำใด ๆ ที่ทำไปในขอบเขตของราชการ การสั่งการทางทหารในภาวะสงครามก็ถือเป็นการกระทำในหน้าที่ราชการอย่างหนึ่ง
แปลว่า โอกาสที่ศาลไทยจะรับฟ้องคดีนี้จริง ๆ ก็น้อยมาก
ใช่ค่ะ ยากมาก ๆ ดรภัทรพงศ์ก็ให้ข้อมูลว่าในอดีตคดีลักษณะนี้ที่ฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งจากสงคราม มักจะถูกศาลในประเทศยกฟ้องด้วยเหตุผลเรื่องความคุ้มกันนี้ ดังนั้นการเดินเกมในศาลไทยอาจจะเป็นการส่งสารทางการเมืองมากกว่าจะหวังผลทางคดีจริง ๆ
แล้วแบบนี้มันจะไม่มีทางออกอื่นเลยเหรอครับ ถ้าศาลในประเทศทำอะไรไม่ได้
ก็มีการพูดถึงอีกช่องทางหนึ่งค่ะ คือการนำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี
ไอ ซี ซี
ค่ะ แต่เส้นทางนี้ก็ซับซ้อนและเต็มไปด้วยเงื่อนไขเหมือนกัน
ซับซ้อนยังไงครับ
ปมมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ประเทศไทยเราไม่ได้เป็นรัฐภาคีของธรรมนูญกรุงโรม ซึ่งเป็นกฎหมายจัดตั้ง ไอ ซี ซี
อืม
แต่ในทางกลับกันประเทศกัมพูชา เป็นรัฐภาคีของ ไอ ซี ซี ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ขอทวนความเข้าใจหน่อย แปลว่าถึงเราไม่ได้เป็นสมาชิก ไอ ซี ซี แต่เพราะกัมพูชาเป็น เราเลยอาจจะมีช่องทางไปใช้เวทีนั้นฟ้องเขาได้ เหมือนกับว่าเราใช้กฎของบ้านเขามาเล่นงานเขาเอง แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการตีความแบบนั้นเลย เขตอำนาจของศาล ไอ ซี ซี จะครอบคลุมอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในดินแดนของรัฐภาคี หรือกระทำโดยพลเมืองของรัฐภาคี พอการปะทะมันเกิดขึ้นบนดินแดนไทยซึ่งไม่ใช่รัฐภาคี แต่ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สั่งการเป็นพลเมืองของกัมพูชาซึ่งเป็นรัฐภาคี
อ๋อ
ชาวไทย
ครับ
หรืออาจจะมาจากการร้องขอของรัฐภาคีอื่น ๆ ก็เป็นได้ค่ะ
ฟังดูเหมือนจะพอมีหวัง แต่ดรภัทรพงศ์ในบทความของไทยรัฐก็ชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงใหญ่ ๆ ไว้อีกข้อหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ เขาพูดถึงดุลยพินิจของศาล ไอ ซี ซี เอง คือต่อให้มีช่องทางทางกฎหมาย แต่ศาลอาจจะเลือกที่จะไม่รับพิจารณาคดีก็ได้ ถ้ามองว่าระดับความรุนแรงของอาชญากรรมหรือ gravity มันยังไม่มากพอเมื่อเทียบกับวิกฤตการณ์อื่น ๆ ทั่วโลกที่ศาลกำลังจัดการอยู่
อืม
อย่างในยูเครนหรือกรณีสงครามยาเสพติดในฟิลิปปินส์ซึ่งมีผู้เสียชีวิตและผู้เสียหายเป็นหลักหมื่นหลักแสนคน ศาลอาจจะมองว่ากรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชายังไม่ถึงขั้นนั้น นี่คือความไม่แน่นอนที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
แปลว่าในทางกฎหมายก็ยังเป็นหนทางที่ยากลำบากและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ซึ่งมันก็คล้ายกับอีกปัญหาหนึ่งที่คาราคาซังมานานเหมือนกัน แต่เปลี่ยนจากสนามรบบนบกไปเป็นผลประโยชน์มหาศาลในทะเล
แต่มันจะพูดถึงเรื่องพื้นที่ข้างสิทธิ์อักษรทางทะเลเลยพอดีเลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก เพราะมันคือเดิมพันทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศในอนาคต
ในบทวิเคราะห์ของ เอส เอช ซี Focus นี่ ให้ข้อมูลไว้ชัดเจนมากเลยนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้มันสำคัญขนาดไหน
สำคัญอย่างยิ่งยวดค่ะ พื้นที่ โอ ซี เอ ในอ่าวไทยนี่มีขนาดประมาณ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร และที่สำคัญคือประมาณการกันว่าใต้พื้นทะเลบริเวณนั้น มีแหล่งก๊าซธรรมชาติและน้ำมันดิบซ่อนอยู่ มูลค่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านล้านบาท
ยี่สิบ ล้านล้านบาทนะ พอเห็นตัวเลขนี้แล้วเข้าใจเลยครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไปไม่ถึงไหนสักที มันไม่ใช่แค่เรื่องเส้นเขตแดน แต่มันคือขุมทรัพย์ของชาติที่ไม่มีใครยอมใครง่าย
ถูกต้องค่ะ และสถานะปัจจุบันของพื้นที่นี้ก็คือ แช่แข็ง ไม่มีใครเข้าไปใช้ประโยชน์ได้เลย เพราะติดกับระเบิดเวลาที่วางไว้ในบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู ที่ทำกันไว้ตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่
ๆ ใน เอ็ม โอ ยู ฉบับนั้นมีเงื่อนไขอะไรที่ทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักครับ
หัวใจของมันคือเงื่อนไขที่เรียกว่า indivisible package หรือเงื่อนไขที่แบ่งแยกไม่ได้ค่ะ
อืม
อันแยกออกจากกันไม่ได้
ซึ่งการกำหนดเขตแดนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และเกี่ยวกับอธิปไตยโดยตรง เลยตกลงกันไม่ได้สักที พอตกลงเรื่องเขตแดนไม่ได้ การพัฒนาร่วมก็เลยเริ่มไม่ได้ไปด้วย กลายเป็นว่าติดล็อกกันไปหมด
แม่นยำมากค่ะ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้การเจรจาค้างคามานานกว่า ยี่สิบ ปี และแม้แต่ในการเยือนไทยของนายกฮุนมาเนตเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำทั้งสองก็ยังคงยืนยันว่าจะเจรจากันภายใต้กรอบ เอ็ม โอ ยู เดิมนี้ต่อไป
ก็หมายความว่าปมนี้ก็จะยังผูกติดกันเป็นแพ็กเกจที่แกะไม่ออกไปอีกนาน
ใช่ค่ะ
พอฟังมาทั้งหมดนี่เห็นภาพชัดเลยนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่ดูเหมือนจะเป็นแค่การปราบปรามอาชญากรรม มันลุกลามกลายเป็นการสู้รบตามแนวชายแดน แล้วก็ขยับมาสู่การต่อสู้ในเวทีศาล ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นบ่อยๆ ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะ การเดินเกมทางกฎหมายของไทยครั้งนี้เป็นการเดิมพันที่สูงมาก เพราะต้องเผชิญกับหลักความคุ้มกันแห่งรัฐที่แข็งแกร่งในเวทีโลก ขณะเดียวกันปัญหาพื้นที่ผลประโยชน์ทางทะเลมูลค่ามหาศาล ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสมการที่ซับซ้อนและผูกโยงกับความสัมพันธ์ของสองชาติอย่างแยกไม่ออก
แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ มันแสดงให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อน ทั้งการทหาร การทูต และล่าสุด คือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ แต่ทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามที่ใหญ่และลึกซึ้งกว่านั้นไว้ให้เราขบคิดต่อ
ในเมื่อความขัดแย้งมันหยั่งรากลึกอยู่ทั้งบนบก ในทะเล และล่าสุดก็คือในศาลยุติธรรม คำถามก็คือการแสวงหาความยุติธรรมให้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในอดีต จะสามารถเดินหน้าไปพร้อม ๆ กับการสร้างความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ฉันมิตรในฐานะเพื่อนบ้านอาเซียน เพื่อปลดล็อกผลประโยชน์ร่วมกันมหาศาลในอนาคตได้จริงหรือ
หรือว่าการกระทำในวันนี้จะยิ่งผลักให้เส้นทางของสองประเทศห่างไกลออกจากกันไปอีก เป็นเรื่องที่คงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ